สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาราคาถูกนะครับ ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดหน้าเป็นแกนสแตนเลสนะครับ ตัวราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ส่วนเพิ่มปีกนะครับ ตัวนี้ตัว หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ลูกค้าจะใส่ปีกนะครับ ก็เพิ่มตามราคาปีกนะครับ ปีกขายอยู่เท่าไหร่ก็บวกเข้าไปตามราคาปีกนะครับ ส่วนตัวปืนตัวนี้นะครับ ราคา หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ปีก สามร้อยห้าสิบ นะครับ เพิ่มก็เพิ่ม สามร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นราคาโอนก่อนนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวแกนสแตนเลสนะครับ ถ้าเพิ่ม ถ้าจะไอเก็บปลายทางนะครับ ก็สามารถเก็บปลายทางได้นะครับ ลูกค้าก็ออกค่าจัดส่งเอง สองร้อย บาทนะครับ ปืนทุกแบบทุกรุ่นทุกราคาไอทุกกระบอกทุกรุ่นนะครับ ถ้าเก็บปลายทางก็จะมีค่าจัดส่งเพิ่มนะครับ สองร้อย บาทนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ ตามนี้เลยนะครับใครที่สนใจปืนรุ่นไหนก็ติดต่อเข้ามาสอบถามดูนะครับ ทาง Facebook หรือว่าทาง ไลน์ ก็ได้นะครับ บางที ไลน์ อาจจะแอดไม่ได้นะครับ ไลน์ มันจะชอบมีปัญหา ถ้าแอด ไลน์ ไม่ได้ก็แนะนำให้แอดเฟซมานะครับ ติดต่อมาทาง Facebook นะครับ ส่งข้อความมาเลยนะครับ เราจะมีรูปภาพปืนพร้อมราคานะครับ จะส่งให้ท่านดูนะครับ ปืนเรามีราคาเริ่มต้นแต่ หนึ่งพันหกร้อย บาทจนถึง หกพัน นะครับ มีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคานะครับ ลองติดต่อเข้ามาดูนะครับ อย่างตัวนี้ก็เป็นตัวราคาถูกนะครับ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ก็จะมีให้ของแถมให้ครบชุดพร้อมยิงเลยนะครับ มีลูกดอกหนึ่งลูกกระบอกเอ็นหนึ่งชุดนะครับ ยางหนึ่งชุดนะครับ เอาไปก็ยิงได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ต้องการเอาไปยิงหนูนะครับ ก็สามารถสั่งลูกยาวเพิ่มได้นะครับ ก็จะมีลูกยาวสำหรับไปยิงหนูนะครับ ส่วนท่านใดที่สั่ง หนึ่งพันหกร้อย ไปนะครับ ก็ต้องการไปใส่ปีกก็ไปตัดแกนออกนะครับ ตัดแกนออกแล้วก็ซื้อปีกไปใส่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะให้ทางร้านใส่ไปให้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สั่งปีกเพิ่มได้นะครับ ตัว หนึ่งพันหกร้อย ใส่ปีกเพิ่ม สามร้อยห้าสิบ ก็จะตกอยู่ที่ พันหกร้อย เพิ่ม สามร้อยห้าสิบ ก็จะอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวใส่ปีกนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ หรือว่าพัน พันเก้านะครับ อาจจะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราอาจจะตัดค่าจัดส่งไปให้ หรือว่าตัดออกนะครับ มันอาจจะเหลืออยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ เพราะว่าให้ทางร้านใส่ไปให้เลยนะครับ มันก็จะไม่มีแกนมีอะไรนะครับ ถ้าสั่งไปใส่เพิ่มนะครับ มันก็จะเสียเงินไปอีกนะครับ เดี๋ยวลองคุยกับแอดมินนะครับ แอดมินเป็นคนจัดการเรื่องราคานะครับ ติดต่อเข้ามาสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ